นักแสดงหนุ่มนิกกี้ ณฉัตร ออกโรงปกป้องก้อยอรัชพร หลังโดนชาวเน็ตแซะใส่เสื้อก็อปแบรนด์ ยันเป็นของจริง งานนี้ทำเอานักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีอย่างนิกกี้ ณฉัตร ถึงขั้นของขึ้นไม่พอใจกับคอมเมนต์ของนักเลงเกรียนคีย์บอร์ดท่านหนึ่งที่เข้ามาต่อว่าแฟนสาวอย่างก้อยอรัชพร ทำนองว่า รังเกียจที่สุด ใส่เสื้อผ้าเลียนแบบ คุณจะแต่งเพื่อความโก้ควรลงทุน ไม่ใช่ใช้ของเลียนแบบ อยากโก้แต่ไม่อยากลงทุน คอลเลกชันนี้ไม่เคยผลิต ไม่เคยมีอยู่ในบูติกไหนๆในโลก ยกเว้น Made in China ซึ่งหนุ่มนิกกี้พอได้เห็นคอมเมนต์นี้ถึงขั้นทนไม่ไหวออกมาโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นผ่าน เฟซบุ๊กว่า มีคุณยายท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ว่าก้อยใส่เสื้อของปลอมเสื้อตัวนี้ ผมซื้อในช็อปเอ็มโคเทีย คุณยายมาพิมพ์แบบนี้ยังไงดีไม่น่ารักเลย ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามากดถูกใจ พร้อมคอมเมนต์บอกให้หนุ่มนิกกี้ว่าอย่าไปใส่ใจป้าเลย บางคนก็บอกว่าให้ดำเนินคดีไปเลยจ้า